สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา Pick a card นะคะ หัวข้อเขาเองจะเปิดใจให้เราตอนไหนนะคะ หรือความรู้สึกเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีไพ่ทั้งหมด 3 ใบด้วยกัน ลูกดวงเลือกไพ่ที่ชอบ แล้วก็รับฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ โอ้โห บอกเลยเขามีใจตั้งนานแล้วนะคะ หรือชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เรียกว่ายังไงดี เราเองอะค่ะ อาจจะตรงสเปคทั้งภายในและภายนอก ถ้าได้รู้จักกันแล้วนะ แต่ถ้ายังอยู่ในสังคมเดียวกันหรือห้องเดียวกันหรือละแวกที่เห็นนะคะ เขาเองจ้องเราอยู่แล้วนะ ก็คือถ้าเราเองคุยหรือได้ รู้จักอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือชอบอย่างแน่นอน ยังไงก็ชอบนะคะ ก็คือ ความรักอาจจะมีการพัฒนาไปได้รวดเร็ว ตอนนี้อะค่ะ ถ้าเราเองอยากจะทำอะไร ทำได้เลยก็คือทำตามที่ใจเราเองต้องการนะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะ ที่สถานการณ์นั้นยังไม่แน่ชัด มองว่าอีกฝ่ายเองเป็นคนที่ชอบคนที่มีเป้าหมายในชีวิต เช่น การเรียน การงาน หรือกิจกรรมอะไรบางอย่างที่จะต้องมี passion แล้วก็มีความโดดเด่น คือชอบคนที่active หรือเป็นคนที่ขยันรอบรู้อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะชอบคนที่อายุมากกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ แล้วการที่เขาจะคบใครสักคนหนึ่งอะค่ะ เขาเองตั้งเป้าไว้ว่า อยากจะคบให้ได้นานๆ ไปได้ไกล ไม่ได้อยากที่จะรักๆเลิกๆ
ตัวเขาเองนั้นนะคะ ก็อยากจะมีชีวิตที่ดี ความรักที่ดี คู่ครองที่ดี ก็เลยอาจจะ มีการเลือกช้านิดนึงนะคะ แต่ถ้าวันหนึ่งได้คบกันจริงๆ มองว่าจะไปได้ไกลมากๆเลยค่ะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ มองว่าอีกฝ่ายเองก็เริ่มมีใจให้เรานะคะ บางคนคือขึ้นพลังงานแบบว่าอาจจะแอบมองแอบชอบตลอด หรือบางคนยังอยู่ในสถานะที่เป็นเพื่อนและพี่น้องที่หวังดีต่อกันในการเรียนแล้วก็การทำงานนะคะ มองว่าเขาเองนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ก็คือหน้าที่การงานอาจจะดี การเรียนอาจจะดี ทำให้มีคน เข้ามาหาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คืออาจจะมีตัวเลือกเยอะก็เป็นได้ หรือบางคนก็อาจจะมีความเจ้าชู้ที่อาจจะคบใครเล่นๆ หรือหวังจุดๆอะไรแบบนี้นะคะ เราเองก็อาจจะต้องระวัง หรือ เรียกว่ายังไงดี คืออาจจะต้องดูอีกทีว่าอีกฝ่ายนั้นนิสัย เป็นอะไรยังไงแบบที่เราเห็นกับพอวันหนึ่งเป็นแฟนอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกมุมหนึ่งก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ มองว่าเขาเองชอบคนง่ายค่ะ ถ้าเราเองเปิดใจจีบหรือเข้าหาแบบตรงไปตรงมาอะไรแบบนี้นะคะ มองว่าจะได้ใจเขามากๆ เขาเองก็อาจจะสนใจหรือว่ามีการพูดคุย แต่การพัฒนาต่อไปในระยะยาวนั้นอาจจะต้องดูอีกทีนะคะ เพราะว่าเขาเองอาจจะเป็นคนไม่ชอบผูกมัดกับใครอะไรง่ายๆ ก็คืออยากเน้นความสุขสนุกโสดอะไรแบบนี้มากกว่า มองว่าอันนี้ต้องค่อยๆเป็นไปดูไปอีกทีละกันนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ถ้าถามว่าเขาเองนั้นจะเปิดใจให้ตอนไหน มองว่าอาจจะยากมากๆเลยนะคะ คือด้วยสังคมที่เราอยู่หรือว่าด้วยสภาวะแวดล้อมการทำงานหรืออะไรก็ตามหลากหลายอย่าง คืออาจจะมีคนพูดอะไรบางอย่างถึงเราที่ดีหรือว่าไม่ดีบ้าง แล้วตัวเขาเองค่ะอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินเป็นหลักในช่วงนี้ หรือตั้งเป้าหมายชีวิตหลากหลายอย่าง แล้วก็เป็นคนที่เจอความรักมาค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะ ก็เลยไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม อาจจะยังไม่ได้เปิดใจง่ายๆ อาจจะเป็น คือตอนนี้ค่ะ อาจจะตั้งสเปคไว้ในใจตายตัวมากๆ ก็คือชอบคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าไม่ได้อะไรสักแบบที่เขานั้นต้องการนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เปิดใจหรือว่าชอบจริงๆ หรืออยากจะมีแฟนอีกครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ มองว่าตอนนี้เขาเองโฟกัสเป้าหมายที่จะพัฒนาชีวิตมากกว่า ถ้าเราเองชอบเขาจริงๆ อยากจะรอ อยากจะพัฒนา มองว่าเป็นเพื่อนกันแล้วค่อยๆ ไต่ลำดับไปดีกว่า แต่ไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ลึกๆยังไงคือมันก็จะมีความรู้สึกดีมากกว่าไม่ดีนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ